มาครับ ตัวแรกครับ ต้นมะขามครับ ต้นมะขามที่เดิม ตัวแรกครับ เรียบร้อยครับ กระเด็นกระดอนครับ เก็บนกนะครับ นกกระปูด เยอะจะบินเข้าบ้านแล้วนกกระปูด ไปไปไปเก็บนกครับ แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกอยู่ตรงนี้นี่เอง เขาชวาครับ เนี่ยครับ คือเหตุผลที่ผมไม่ได้ยิงหลายวัน เนี่ยครับ เพิ่งจะหว่านข้าวครับเพิ่งจะขึ้น วันก่อนผมไปนั่งอยู่นู่น นู่นตอไผ่นู่น จุดประทัด ไล่ จะยิงก็ไม่ได้ด้วยมันจะเข้าบ้าน แต่นั่งอยู่นี่ก็ไม่ถึงนู่นนะมันไกลครับ นกพิราบเยอะๆมันลงมากินข้าว นี่ไม่ต้องไล่แล้วครับ ลุงบอกไม่ต้องไล่แล้ว ไม่ต้องไล่ก็ไม่ต้องมีใครมาอยู่ตรงนั้นไม่มีคนเข้าหรอก นอกจากผมกับลุง ทีนี้ก็ใส่เต็มที่เลยครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาดูตรงนี้ดู เมื่อกี้เห็นหลายตัวอยู่ ไปลุ้นตัวต่อไปครับ ตัวแรก เดี๋ยวถอนขนเลยดีกว่าครับ มันจะถอนขนเลย ย่างนกกินดีกว่า ฝนจะตกเฉยเลย นั่งยังไม่ถึง10 นาทีเลย ดำพึดมาเลย มีไปปลอยมาแล้วครับ โอ้ยจะได้เรื่องไหมเนาะวันเนี้ย เอาลองดูอีกพักกันครับ มาแล้วครับแต่บังครับ บัง เดี๋ยว โอ้ยจะยิงโดนไหมหน่อย ใส่หัวแล้วกันนะครับ บังมิดเลย วัดดวงดูครับใส่หัวเลย ชัยขนอยู่เลย โผล่มาดิ อ้าวขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อย เห็นช่องอยู่นิดเดียว แค่หัวตรงคอ เรียบร้อยตัวที่สองฝนจะตกด้วย พิราบบินวุ่นเลย เอาไปเก็บครับ ไอ้เก็บนกครับเก็บนก เมื่อกี้ฝนปล่อยๆมา แต่ตกไม่แรงหรอกตกปล่อยๆมาหน่อยนึง ไหนวะ อยู่ไหนล่ะ ไหนวะ โอ้เจอแล้วครับ เจอแล้ว หงายท้องเป็นไง นี่ครับ เขาชวา <coughs> นกพิราบทุ่งนานะ ลงมากินข้าวอีกแล้วไปลุ้นตัวที่สามครับ นึกว่าจะไม่หยุดฝนทำท่าจะตกด้วย แต่ตกมาไปปล่อยแล้วก็หาย โล่งเลยทีนี้ หายลุ้นตัวที่สามครับ ถอนขนนกเหรอ ว่าจะย่างนกกินขี้เกียจก่อไฟ ไว้ตอนเย็นๆก่อน ตอนมืดๆ กี่นกปากห่าง นกปากห่างมาเกาะต้นมะขาม โอ้ย บินไปแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว หันหลังให้ ใส่แล้วกัน เรียบร้อยครับ ไม่มีพลาด เรียบร้อย ไปเก็บครับตัวที่สามผ่านไป ไปครับเก็บนกครับ เก็บนกครับ <coughs> นั่งมาเกือบชั่วโมงแล้วครับเพิ่งจะได้3ตัวเอง ประมาณ40 นาทีได้มั้ง นั่งมาเนี่ย โอ้อยู่ตรงนี้พอดีเลย ใกล้ๆพอดีเลย เขาชวาครับผมอ้วนตึ๊บเลยตัวนี้ โอ้เต็มท้องนาเลยทีนี้นกพิราบล้วนๆ ต้นมะขามก็ตายไปแล้วเมื่อไหร่จะหมดสภาพสักทีไม่รู้ จะ4 โมงนะครับ4 โมง 5 โมง สัก5 โมงครึ่งก็จะพอแล้วครับ5 โมงครึ่งก็พอแล้วไปลุ้นตัวต่อไปครับ มีแต่นกประหลอดนะ เยอะสุดคือนกประหลอด คลิปนี้สงสัยพอแค่นี้ครับ ผมจะทำซุ้มก่อนครับ ลงมาทำซุ้มก่อน จะซุ่มตรงนี้ตอนอุ้ยนกเขาใหญ่บินขึ้นนะ ดูนกพิราบเต็มไปเลยนะ ดูนะ ไล่ก็ไม่ไปมึนด้วยนะ การกล้วยบัง เนี่ยมุมนู้นแหละครับ จะบังไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวสัก จะมานั่งสักชั่วโมง2 ชั่วโมง ถึงแล้วชั่วโมงกว่าๆก็ มืดแล้วครับ จะมืดแล้วเนี่ย ถ้าได้ตัวผมจะลงคลิปพรุ่งนี้ครับ ผมว่าได้ตัวแน่นอนได้เห็นแน่ๆพรุ่งนี้ น่าจะพรุ่งนี้เช้าครับ เดี๋ยวจะลง แค่นี้นะครับสวัสดีครับ ได้3 ตัวพอวันนี้ พอได้ลาบเย็นครับ